หายจะหายใจออก
ได้ อ๋อให้หอมให้ใครหอม อย่าบอกนะสิงห์อนันต์น่ะสิงห์อนันต์ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะจัด อ่ะอ่ะจัดไปจัดไป เออเอายังไง ฮะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปเปิดรีสอร์ทรอผมที่คืนนี้แล้วผมตามไปหอม อ่ะรับรองเลยทิศ ขอบคุณพี่นะขอบคุณขอบคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ
หน้าเวทีพบ นางเอกอรยานพคุณพร้อมต้อยเต็มตาครับ
แล้วก็ไว้ จะพา กับแม่ บัน